เซ็ตคู่เบอร์เกอร์กุ้งของคุณได้แล้วค่ะ
ครับ
อยู่ต่ออีก3 นาทีเถอะ
จะทำอะไรอ่ะ
แค่3 นาที
พูดอะไรของเธอเนี่ยปล่อยฉันนะ
งั้นขอแค่1 นาที อยู่ต่ออีก1 นาทีเถอะนะ
ฮะ คราวนี้เรื่องอะไรอีกล่ะอะไรอ่ะครั้งก่อนเรื่องแม่ฉันครั้งนี้ตาฉันเหรอ เธอเนี่ยไม่เปลี่ยนไปเลยจริงๆนะ รู้ไหมทำไมฉันถึงทิ้งเธอ เพราะเธอมันตัวซวยยังไงล่ะ ปล่อยฉันเลยนะ
ตายแล้ว รถชนเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
ตายแล้วเฮ้ย
ตายแล้ว โอ้รอดอยู่ไหมเนี่ย
โรงพยาบาลแล้ว
ไงดี โอ้ยตายแล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย กลัว ตายหรือยัง
ไปแล้วเหรอ
อะไรของเธอเนี่ย
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง